สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ ลุงป้าน้าอาเนาะ พี่น้องมามื้อนี้ก็มาเว้าสู่ฟังเนาะ เรื่องอิหยังสักอย่างนี่แหละ มาดีใจนำข้อยแหน่ ข้อยประสบความสำเร็จขั้นตอนหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ การทำมาหากินทางโลกโซเชียล ได้เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปลงแฟนเพจเนาะ ก็ประสบความสำเร็จไปขั้นตอนหนึ่งแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาผ่านผู้ติดตามไปเรื่อยๆ เนาะ บ่แม่นผ่านแบบสิได้เงินได้คำเลย แต่ว่าผ่านดีใจนะ เว้าแล้วก็ได้ ดีใจว่าได้ผ่านกฎหนึ่งแล้วนะ ค่อยๆ ผ่านไปเรื่อยๆ เนาะ ก็บ่ได้ผ่านหลายเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านผู้ติดตาม 1,100 เนาะ ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนาะ ก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อนๆ เนาะ ที่เข้ามาติดตามคลิปเฮาเรื่อยๆ เนาะ ก็ให้กำลังใจนั่นนี่เนาะ หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจหลาย เฮ็ดไปก็ดีใจพี่น้องเอ้ย มีคนมาเม้นมาหยัง มาเว้าพูดคุยกันเนาะ คันเฮ็ดตอนแต่กี้เนาะ เฮ็ดตอนแรกๆ มันก็ท้อแท้เด้พี่น้อง โอ้ย ลงไปคลิปแต่ละเทื่อนี่เงียบมิดซีรี บ่มีคนเข้ามาเบิ่งเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ได้เฮ็ดแล้วก็มีคนเข้ามาเบิ่งก็ดีใจหน่อยหนึ่ง แต่กี้ติ โอ้ย ตายแล้ว กูสิเฮ็ดลงไปหยังวะ ข้อยเกือบ 4 ปี 5 ปีเนาะ เข้าปีที่ 4 เนาะ ปีที่ 4 ปีที่ 5 เนาะ ได้กลับมาเฮ็ดอีกนี่ ได้ลงจริงจังลองเบิ่งเนาะ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิได้บ่ได้ ก็ลองเฮ็ดไปเบิ่งเนาะ เพื่อคนฮู้จักตัวตนเฮา เทื่อได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เทื่อเมือบ้านเมือหยัง มีสิ่งดีๆ ให้เผยแผ่ให้พี่น้องทางกรุงเทพฯ กรุงไทย หรือว่าอยู่ไสก็ซ่างเนาะ ให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นชีวิตบ้านๆ วิถีบ้านๆ ลางเทื่อเฮาบ่อยู่บ้านอยู่เมืองเฮาเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ๋ย ก็ดีใจเนาะ คนบ่เคยเฮ็ดก็ มันแบบผู้ติดตามมันก็เรื่อยๆ เนาะ เพิ่มขึ้นไปเรื่อย เฮาก็เฮ็ดคลิปลงซุมื้อ เฮ็ดคลิป คลิปก็มันก็บ่มีประโยชน์ปานใดดอกพี่น้อง คลิปบ่มีคอนเทนต์เนาะ เฮาถ่ายเรียลไทม์ลงตลอดเลย คลิปก็บ่ได้ตัดต่อหยัง ถ่ายแล้วก็ลงเลย บ่มีอิหยัง มีเอฟฟอกเอฟเฟกต์อิหยังเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็อธิบายว่าตัวตนเฮาเป็นประมาณนี้ เฮาก็เฮ็ดได้ประมาณนี้เนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ฝากให้กำลังใจแหน่เด้อ ผู้ติดตามฮอด 10,000 พู้นแหละ ก็สิบ่หยุดเด้อพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ แหละ มื้อละคลิปบ่ท้อแท้ละมื้อว่าสิหยุดเลยเด้ หยุดบ่ได้ติเนาะ ซื้อโทรศัพท์ใหม่แหละ เมียสิด่าติเนาะ แต่เมียแฮ่งหน้าตึงตลอดอยู่ เมียก็ได้ โอ้ อากาศก็หนาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ ห่มผ้าฮ้อนๆ อุ่นๆ แหน่เด้อ เมื่อวานนี้เกือบสะเดิดตายนะพี่น้องเนาะ <laughs> น้ำฮ้อนลวกเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ น้ำฮ้อนลวกวาน โอ้ย อาบน้ำอยู่บ้านนอกเนาะ บ่เคยเปิดเครื่องเฮ็ดน้ำฮ้อนเนาะ อาบอยู่ในห้องน้ำเนาะ เมียบัดคนเปิดไว้อาบเนาะ เพราะว่าเครื่องน้ำฮ้อน คันเฮาเปิดไว้เนาะ มันก็สิผลิตน้ำฮ้อนในเครื่องน่ะ อุณหภูมิมันบ่ได้ขึ้นแฮงแต่มื้อวานนี้เนาะ ข้อยไปเปิดว่ะ โอ้ มันลวกเคิ่งโตแดงจึ่งขึ่งเลยเนาะ แดงหมดโตเลยมื้อวานนี้ น้ำฮ้อนลวก แต่ว่าข้อยหลบทันครึ่งหนึ่ง คันจะเต็มโตเนาะ มื้อวาน ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ออกมาเว้าสู่พี่น้องฟัง เดี๋ยวอีกมื้อวันหยุดสิเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆ ให้พี่น้องได้รับชมกัน บ่ฮู้ว่าสิพาไปกินอีหยัง หรือว่าสิพาไปเล่นไปเที่ยวไสเนาะ ด้วยเงิน 50 บาท ฟู บ่ไหวเลย 50 บาทเนาะ ก็เตรียมโตแล้วพี่น้องเนาะ กำลังสิเตรียมโตไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน กำลังสิเข้างานพี่น้อง มันก็เป็นวันหยังมื้อนี้ วันจันทร์เนาะ เป็นวันเฮ็ดงานของหลายคน แต่ว่าทางเฮาเฮ็ดตลอดเด้อพี่น้อง ห้องก็สิฮก โอ้ย บ่ทันมา มื้อใดมันก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เลิกดึกแน่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ รายได้ดีอยู่พี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็เฮ็ดคลิปเสริมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากให้ติดตามกันแหน่เด้อ เฮ็ดคลิปเสริมไปเรื่อยๆ เนาะ ลุงป้าน้าอาพ่อแม่ที่เพิ่นเข้ามาติดตามก็เพิ่นคอมเมนต์คอมหยังให้กำลังใจหลาย ดีใจนะพี่น้อง ก็มีเฮา มีทั้งช่องยูทูบนำเด้อ บ่แม่นมีแต่ในเพจเด้อ ช่องยูทูบแต่ว่าก็บ่ได้ค่อยลงคลิปหยังดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปแบบยาวๆ คือแนวนี้ คันลงคลิปยาวๆ แนวนี้ก็สิค่อยๆ ป้อนลงในยูทูบอยู่ อาทิตย์หนึ่งมีคลิปหนึ่งก็มีบางเทื่อ คนเข้าเบิ่งประมาณ 10 วิว 10 วิวก็สิดีใจเลยเด้ 10 วิวก็คือ 10 คนเข้าไปเบิ่งคลิปเฮาน่ะเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ